ลุงแมวเล่นเข้าชั่วโมงที่ 4 แล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะตัว Metaphor ReFantazio นะใกล้จะจบตัว demo ที่เป็นบทนำแล้วนะครับ ก็กด Pre-order ไปแล้วเรียบร้อยนะ เกมจะออกน่าจะประมาณกลางๆเดือนหน้านะครับผมก็บอกว่าประทับใจมากนะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ Atlus ทีมที่ทำ Persona นะ ในวิดีโอนี้เนี่ยก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับ ป้ายยาว่าลุงแมวชอบเกมนี้เพราะอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจ Pre-order นะ แต่ว่าในความเป็นจริงนะครับ มี demo ออกมาให้ลองแล้วนะ ทั้งบนตัว Steam เองนะครับ แล้วก็บน PlayStation 5 แล้วก็เข้าใจว่าบน Xbox ก็น่าจะมีเหมือนกันนะ ท่านผู้ชมสามารถไปลองเองได้นะครับ แล้วก็เป็น demo ที่อาจจะเรียกว่าเป็นบทแรกของการเล่นนะ ที่เราสามารถเอา save เนี่ยไปเล่นต่อได้เลยนะครับ ก็จริงๆสามารถไปพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนะ แล้วก็มันสนุกตรงที่ว่าถ้าไม่รู้อะไรเลยนะ ก็จะสนุกกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการการป้ายยาเนี่ยก็ตามกันเข้ามานะครับ ว่าคุ้มในการจะโหลด demo มาเล่นหรือเปล่านะ สื่อเมืองนอกหลายๆสื่อที่ได้ลองแล้วเนี่ยเขาก็มีการวิจารณ์นะครับ ว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับมีปัญหาอัตลักษณ์ของตัวเกมนะ ว่ามันยังมีความเป็น Persona มากไปนะ แต่ว่าลุงแมวมองกลับกันนะครับ ก็คือโครงสร้างของเกมเนี่ยมันก็จะมีความเป็น Persona อยู่มากทีเดียวแหละ ในแง่ที่ว่ามันประกอบไปด้วย ส่วนแรกเลยนะครับ ก็คือส่วนตะลุย dungeon นะ ซึ่งถ้าใครเล่น Persona ก็จะรู้ว่ามันสนุกมากนะครับ ก็การตะลุย dungeon ก็คือไปเรื่อยแล้วก็ตีมอนใช่ไหม เรียกได้ว่าปรับปรุงนะครับ การตีมอนที่ทุกครั้งเวลาเราเจอ monster เราจะต้องต่อสู้ ด้วยการแบบเป็น turn based ตลอด ซึ่งบางทีมันก็บางคนก็ไม่ได้สนใจเนาะแบบลุงแมวก็เป็นพอเราเก่งมากๆใช่ไหม ทุกครั้งมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นตลอดนะครับ ก็กดรัวๆไปเลยหรือว่าให้เป็นแบบ Combat Auto อย่างเงี้ยก็เสียเวลาเปล่าๆเนาะแต่ว่าคราวนี้เขาแก้มาแล้วนะครับ ก็คือลูกกระจอกเนี่ยนะ เจอปุ๊บอะเราก็สามารถกดฟันได้เลยนะครับ มันก็จะอารมณ์คล้ายๆเกมแบบพวก Hack and Slash นะ เกมฟันดาบ action เพลินๆอย่างเงี้ยนะ ก็ฟันไปเลยนะครับ แล้วก็ได้ item ได้เงินมาเลย แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นศัตรูที่มีพลังแข็งแกร่งมากขึ้นนะ เราฟันเสร็จเนาะ เราถึงจะเอา squad นะครับ เอาตัวทีมเราไปสู้เป็นแบบ Turn Based ก็ทำให้ลดระยะเวลาการเล่นนะ แล้วก็เกิดการเล่นในเชิงรูปผสมระหว่าง Hack and Slash แล้วก็ Turn Based ขึ้นมานะครับ ถ้าใครรู้สึกว่า Turn Based อย่างเดียวมันไม่มัน อันนี้ก็มีเติมมาอีกนิดนึงนะ ตัวเพลงประกอบนะครับ ที่อยู่ในเกมเนี่ยลุงแมวชอบมากเลยนะ ลุงแมวรู้สึกว่ามันคือมีความแบบ Gothic อะ Gothic คือโอ้โหแบบยิ่งใหญ่อลังการอะไรเงี้ยนะ แบบว่าเสียงแบบเสียงร้องแบบเชิงโอเปร่าเนาะ แล้วก็ออเคสตราเต็มวง มันทำให้เกมเนี่ย ที่ปกติ JRPG เราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อลังการมากนะ แต่ว่าโอ้โหเกมนี้มันดู ยิ่งใหญ่ขึ้นเนาะด้วยเสียงดนตรีทำนองนี้นะครับ แล้วก็สำหรับลุงแมวอาจจะเรียกได้ว่าเป็นรสชาติใหม่นะ ไม่เคยเจอมาก่อน อันนี้ชอบเลยนะครับ รวมไปถึงตัวเมนู การออกแบบต่างๆด้วยนะที่พอพูดถึง Gothic ใช่ไหมอาจจะนึกถึงอาจจะมีแบบความเป็นบาโรกนะบาโรกคือมีความเยอะนะครับมีความเยอะของเมนูเนาะแบบใส่ อะไรกันมาเต็มนะแต่ว่าสำหรับลุงแมวเนี่ยลุงแมวชอบนะเพราะว่ามันเข้ากับธีม ของความเป็นแฟนตาซีแล้วก็เมืองของเขาอะที่เหมือนจะเป็นแถวแถวยุคแถวๆนั้นเนอะแล้วก็มันมีความเยอะมันมีความสนุกตาที่ได้ดูนะครับเข้ากันมากนะแล้วก็เป็นทิศทางใหม่ในฐานะแบบคนที่ชื่นชมอาจจะพูดได้ว่าเป็น Persona ในโลกแฟนตาซีแล้วกัน แล้วหลายๆคนก็บอกถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ออก Persona ภาคใหม่นะหรือว่าถ้างั้นทำไมไม่ไปเล่น Persona นะครับก็จะมาถึงส่วนที่2นะครับก็คือเป็นส่วนของเนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องเนี่ยแน่นอนลุงแมวจะไม่เล่าอยู่แล้วว่าเป็นยังไงอะไรเลยนะไม่พูดถึงเลยนะครับแต่ว่าแค่จะบอกว่าพอแบบว่าเป็น IP ตัวใหม่เกมใหม่เนี่ยนะครับก็ทำให้มีโอกาสนะครับในการที่เราจะ คล้ายๆกับเอากลไกของตัว Persona มาแต่ว่ามาอยู่ในอีกโลกหนึ่งในจักรวาลใหม่ซึ่งลุงแมวว่าเรื่องเขาอะน่าสนใจมากนะมันสนุกดีนะครับน่าติดตามต่อไปว่าเป็นยังไงสาเหตุหนึ่งที่ เล่นมาติดตามมาเนี่ยก็เพราะว่าเนื้อเรื่องด้วยนะครับซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็ถูกเล่าผ่านหลายอย่างนะบางทีก็เป็นพวกแอนิเมชันคุณภาพสูงนะเหมือนเราดูตัวแอนิเมชันดีๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็บางส่วนก็เป็นบทสนทนาที่มีเสียงพากย์ที่ดีเลยนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็เกิดจาก การเล่าเรื่องระหว่างการเดินทางเนอะเมืองที่เขาสร้างขึ้นนะตัวฉากต่างๆที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยเรียกว่าคุณภาพสูงนะครับคือยังรู้สึกเลยว่าโอ้โห ลุงแมว pre-order ไป 1,800 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าคุ้มอ่ะรู้สึกเลยว่าโอ้โหตั้งใจทำเนาะเกมนี้มันยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นหนึ่งในเกมที่ Atlus แบบตั้งใจมากแล้วเหมือนเวลาพัฒนาเนี่ยน่าจะนานมากนะน่าสนใจตรงที่ว่าเกมเนี่ยนะ ถูกคนที่ develop Nier Automata ซึ่งตอนนั้นเขาอยู่ที่ Square Enix อะมาโปรโมทให้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหลายปีนะน่าจะ8ปีที่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้น Nier Automata เนี่ยยังไม่ได้ ดังเลยนะแต่ว่าตอนนี้ Nier ก็ประสบความสำเร็จไปแล้วใช่ไหมดังนะคนรู้จักกันแล้วเกมนี้ยังไม่ออกเลยนะครับแล้วเขาก็เชิญคุณคนนี้มาอีกรอบนึงเราจำชื่อเขาไม่ได้ที่เป็นหัวกะโหลกนะหัวแปลกๆนะเข้ามาโปรโมทให้อีกรอบนึงนะครับก็ทำให้รู้ว่าโอ้เกมนี้นี่มันเป็นผลลัพธ์ของการพัฒนาที่ยาวนานแล้วก็ตั้งใจมาก Production Value นะสูงมากนะครับผมหลายคนอาจจะถามว่าพอเป็น Persona เนี่ยมันจะมีเหมือนกับคล้ายๆมีตัว monster ให้เราเก็บเหมือนโปเกมอนหรือเปล่าทำนองนั้นหรือเปล่าที่เล่นมาเนี่ยไม่มีนะ แต่ว่าสิ่งที่ทดแทนกันได้เนี่ยมันใน Persona เนี่ยเราจะมีคล้ายๆกับ stand ใช่ไหมใช้คำว่า stand แล้วกันนะคือตัวของเราอ่ะอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนตัว stand ของเราได้นะครับก็มาทดแทนกันนะก็จะมีความหลากหลายของตัว stand นะครับแล้วก็มีระบบความสัมพันธ์นะที่เราจะปลดล็อกตัว Stand ต่างๆเนี่ยได้จาก ความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับ แล้วก็ยังมีระบบ RPG ปกตินะ พวกเกราะนะ พวกอาวุธนะ พวก amulet ต่างๆนะครับ เครื่องรางต่างๆ รวมไปถึงแบบพวกยาอะไรที่เราคุ้นเคยกันในระบบเกม RPG เนี่ย ก็มีหมดเลยนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายนิดนึงตรงที่ เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้านะ มันไม่ได้เปลี่ยนชุดเราอ่ะ มันเป็นแค่ ข้อมูลเฉยๆนะ เป็นแค่ตัวหนังสือว่า stat มันเพิ่มขึ้นนะ แต่ก็อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เกมเนี่ยยังมีระบบคล้ายๆกับ Persona ในแง่มีระบบวันที่นะครับ มันเป็นเวลาแบบเคลื่อนไปข้างหน้าทีละวันสำหรับลุงแมวเองเนี่ย ถ้าใครชอบ Persona นะครับ น่าจะชอบเกมนี้ได้ไม่ยากเนอะแล้วก็ข้อดีก็คือว่ามันเป็น Persona รสชาติใหม่พูดอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครชอบกลไกของ Persona แต่รู้สึกว่า Persona เนี่ยมันออกมาตั้ง 5 ภาคแล้ว แล้วก็ไม่อยากไปเหมือนกับบางทีเราก็พอเลข 5 บางคนหลายๆคนก็รู้สึกว่ามันมีความแขยงนะจะเข้าไปมันจะรู้เรื่องไหมอะไรเงี้ย ซึ่งความจริงมันรู้เรื่องนะ ไม่จำเป็นต้องเล่นภาคอื่นมาก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับเป็น IP ใหม่เนาะเราจะได้ เติบโต <laughs> หรือว่าติดตามไปพร้อมกับเขาได้เลยนะ ลุงแมวเชียร์นะลุงแมวเชียร์อ้อแล้วก็เขาเพิ่งออกตัว patch ออกมานะครับ บนตัว Steam นะถ้าใครเล่นบน PC อ่ะแก้ไข performance นะ ที่ลุงแมวว่าปรับปรุงได้ดีขึ้น ณ ปัจจุบันลุงแมวเล่นบน ROG Ally X เนี่ยอยู่ที่ 1080p นะครับ ตัวคุณภาพของการ render เนี่ย 125%เนาะแล้วก็ปรับตัวคุณภาพของ การแสดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ normal นะ ได้อยู่ที่ประมาณ 40 แต่ว่าปิดตัว ภาพสะท้อนเนาะก็ อยู่ที่ประมาณ 40 เฟรมขึ้นไปนะครับ แล้วบางทีก็ไป 60 70 อันนี้แล้วแต่ช่วงขึ้นขึ้นลงลงนะ แต่ก็ถือว่าโอเคขึ้นนะครับ มีการปรับปรุงมา แต่ว่าอันนี้เปิด AMD RSR ด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เชียร์นะเชียร์ลองไปเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เสียเงินด้วยไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ Metaphor ReFantazio นะสำหรับ เกมนี้นะครับจาก Atlus ใครเล่นแล้วเป็นยังไงนะ ก็แบ่งปันความรู้สึกมาได้เหมือนกันนะครับลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม